สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคน ที่เกิดในปีมะเมีย ในเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ จากไพ่ใบแรกนั่นก็คือไพ่ The Fool เป็นสถานการณ์ที่คุณ กำลังทบทวน ในเรื่องการที่คุณจะอยู่หรือออกจากความสัมพันธ์นี้ รวมไปถึงสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยที่เดินจากคุณไปแล้วเนี่ยนะเขาอาจจะย้อนกลับมา ขออภัยขอโอกาสจากคุณ ทีนี้ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยคุณก็จะได้รู้คำตอบว่า ควรควรที่จะรับมือปัญหาต่างๆอันนี้ยังไงนะ เอ่อต้องขอทำความเข้าใจเอาไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นการเอ่อทำนายดวงโดยรวม แต่ละคนแต่ละปัญหาก็ต่างกันไปแต่ผู้จัดจะพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจว่า เอ่อเรื่องราวต่างๆเนี่ยอันนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าอันนี้ตรงกับคุณไหมคุณก็จะได้รู้คำตอบในคลิปวิดีโอนี้ เอ่อสถานการณ์แรกที่ผู้จัดจะพูดถึงก็คือการที่ใครบางคนเนี่ยย่ำอยู่กับที่ในความสัมพันธ์ เอ่อความรู้สึกของคุณเนี่ยเอ่อคุณคิดที่จะ ออกจากตรงจุดนี้แต่ว่าคุณกำลังรอเวลาที่เหมาะสมนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่สองไม้เท้าแล้วก็ไพ่สองเหรียญ ทีนี้เอ่อพลังงานของไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่าการที่คุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยถูกเอาเปรียบคุณไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม จากคู่ครองของคุณคือเขาปล่อยให้คุณเนี่ย ฉายเดี่ยวนะแบกรับภาระอะไรต่างๆเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยเอ่อ มันจะไปต่อหรือจบลงแค่นี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่คุณอย่างเดียวเลยนะ ขึ้นอยู่ที่คุณในด้านไหนอย่างแรกเลยคุณจะต้องยอมเสียเปรียบในความสัมพันธ์เพื่อ รักษาความสัมพันธ์นี้เพื่อเพื่อคุณต้องการให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปรอดนะ อย่างที่สอง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ไปไม่ไหวแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะวางไอ้ไม้อันเนี้ยที่คุณแบกมาเนี่ย ทิ้งลงนะเพราะคุณรู้สึกว่ามันหนักแล้วมันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะถ้าเกิดว่าคนคนนี้เนี่ย เป็นตัวแทนของพลังงานของไพ่ สิบไม้เท้าที่เป็นไพ่กับหัว หมายความว่าสิ่งที่คุณคาดหวังความสำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องคู่ครองการใช้ชีวิตเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิดไง คือมันเหมือนกับว่าคุณต้องเดินก้มหน้าทำแบกรับภาระอันนี้ไปคนเดียว แล้วก็ เหมือนกับว่าคุณจะต้องพยายามพิสูจน์ให้คู่ของคุณเห็นว่า คุณน่ะเอ่อ สมควรที่จะได้รับการยอมรับ หรือว่าสมควรที่จะเอ่ออยู่ตรงนี้เอ่อคนคนนี้ไม่ควรที่จะทิ้งคุณนะ ควรที่จะเห็นคุณค่าคุณคุณ คือคุณเนี่ยพยายามพิสูจน์ พยายาม พิสูจน์ให้เขาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้เนี่ย พอมันมีพลังงานของไพ่สองไม้เท้า ไพ่สองเหรียญเนี่ย บวกกับพลังงานของไพ่ The Strength ก็หมายความว่า สิ่งที่คุณอดทนมาเนี่ย คุณแบบอยากจะวางมันลงแล้ว อยาก เอ่อ คิดที่จะไม่ไปต่อและในความสัมพันธ์อันนี้ มันก็เลยมีพลังงานของไพ่ The Strength ขึ้นมานะ บวกกับไพ่สองเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Sun ไพ่ The Strength เนี่ยก็เป็นพลังงานของเบื้องบนที่ บอกคุณว่า แล้วก็สนับสนุนให้คุณเนี่ย ต้องอดทนนะในความสัมพันธ์นี้ในสถานการณ์นี้ เพราะว่าเอ่อ พอมีไพ่ The Sun เนี่ยมันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ของลูกคนในครอบครัวที่บางทีเนี่ยคุณจะต้องนึกถึงคุณจะต้องประคับประคองตรงนี้ไปเพื่อ เอ่อความสุขของคนส่วนรวมนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบนน่ะอยากให้คุณทำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ ความอดทนของคุณนะ อันนี้ก็เป็นแค่ไอเดีย แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้จัดเนี่ยสื่อสารจากไพ่ให้คุณได้รู้นะ กรณีว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่คืบหน้า เพราะว่าผู้จัดมองเห็นแหละว่า คุณจะต้องเป็นคนเหมือนจะต้องเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วเอาจริงๆอ่ะคนคนนี้คุณก็คาดหวังอะไรจากเขาไม่ได้นะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้ว กรณีว่าถ้าเกิดว่าใครบางคนที่เคยจากคุณไป แล้วเขาคิดที่จะย้อนกลับมาเนี่ย เหตุผลเดียวเลยก็คือในเรื่อง การที่เขาต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Star แล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญ นะ การที่เขาออกไป เผชิญโลกภายนอก ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณ เขามองไม่เห็นคุณค่าคุณ เขา มีแต่หวังน้ำบ่อหน้านะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Fool เขาไม่คิดถึงเรื่องที่ว่าเขาจะต้องรับผิดชอบในหน้าที่ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณเนี่ย ยังไงคุณก็เอาเขาไม่อยู่แล้วการที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะยื้อเขาไว้ เขาก็จะทำนิสัยที่แบบว่า ใช้ไม่ได้อะทำให้คุณเนี่ยเอือมละอาแล้วเหมือนกับว่าคุณ ต้องยอมปล่อยเขาไปนะอยากจะไปทำอะไรก็ไปนะมันจะเป็นในลักษณะนั้นอันนี้ผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่าคุณได้หย่าขาดกันไปหรือยังหรือว่าเป็นการแค่แบบว่า แยกกันอยู่ชั่วครู่ชั่วคราวเขานึกจะหายหัวไปเขาก็หายหัวไปนึกจะกลับมาก็จะกลับมาอะไรประมาณนี้นะนั่นอันนั้นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ เอ่อ The Fool อันนี้เป็น character ของเขานะผู้จัดไม่ได้ ต่อต้านใครหรือว่าอคติกับใครผู้จัดต้องอธิบายให้คุณได้รู้ความหมายของหน้าไพ่และให้ให้คุณรู้ว่าเออเรื่องราวอันเนี้ยมัน ตรงกับคุณหรือเปล่านะ เอ่อแล้วในเหตุการณ์นี้เนี่ย ถ้าใครคนนี้เนี่ยเอ่อคิดที่จะย้อนกลับมานะแล้วคุณอยากจะรู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณควรที่จะให้โอกาสเขาไหมนะ เอ่อพลังงานของไพ่ เอ่ออัศวินถือเหรียญเนี่ยแล้วก็ไพ่ The Star บวกกับไพ่ สองเหรียญนะก็เป็นสถานการณ์ที่ ไพ่ต้องการสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะรับคนคนนี้กลับเข้ามาเนี่ยนะ สิ่งที่เขาเคยเป็นนะสิ่งที่เขาทำให้คุณไม่พอใจคุณคาดหวังพึ่งพาอะไรจากเขาไม่ได้นะอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นของเขาในรูปแบบเดิม หรือว่าการที่ เขาจะกลับเข้ามา อาจจะสร้างความประทับใจทำดีให้คุณเห็นนะให้ให้คุณเห็นใจด้วยเนี่ยนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Sun เอ่อคือเขาอยากให้คุณเนี่ยรับเขากลับเข้ามา แต่ทีนี้ พลังงานของไพ่สองเหรียญแล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญไพ่ The Star ก็บอกให้รู้ว่าสิ่งที่เขาเคยเป็น นะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะนั่นก็คือธรรมชาติของเขาก็คือไพ่ The Strength ต่อให้คุณพยายามอดทนกับคนคนนี้คุณให้โอกาสกับเขามาแล้วไม่รู้กี่ครั้งนะแต่เขาเป็นคนเลือกที่จะเดินออกไปจากคุณทีนี้การกลับเข้ามาของเขาคุณก็ต้องทบทวนว่าคุณได้ผลประโยชน์อะไรบ้างนะ จากการที่คุณจะรับเขากลับเข้ามาอีก ผู้จัดถึงได้พยายามอธิบายความหมายหน้าไพ่ให้คุณได้ฟังว่าหนึ่งการกลับมาของเขาเพราะว่าหนึ่งคือเขาไปไม่รอดนะและเขาต้องการความช่วยเหลือแล้วถ้าเกิดว่าเขาสัญญากับคุณว่าเขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อผู้จัดก็บอกคุณแล้วอธิบายให้คุณฟังแล้วว่า เขาจะทำดีแค่แรกๆเดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเขาควบคุมตัวเขาเองไม่ได้นะฉะนั้นไพ่สองเหรียญอ่ะก็หมายความว่าทุกอย่างห้าสิบห้าสิบคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าอันนี้มันก็แล้วแต่คุณ ส่วนในเรื่อง ธุรกิจการลงทุนอะไรของคุณบางอย่างในช่วงนี้นะที่เหมือนกับว่าคุณเนี่ยได้ลงทุนลงแรงไปละแล้วบางครั้งเนี่ย เอ่อ มันดูเหมือนว่า คุณไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่สองไม้เท้าแล้วก็ไพ่สิบเท้าเออเออสิบไม้เท้าเพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณต้องใช้เวลานะกว่าที่คุณจะได้เห็นเม็ดเงินกว่าที่คุณจะได้รับการยอมรับนะไม่ว่าจะเป็นผลงานของคุณหรือว่าการลงทุนของคุณ เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Star แล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยคุณจะต้องใช้เวลามากๆนะ ในการศึกษาอะไรบางอย่างในเรื่องการที่เอ่อจะเอ่อ มีใครเข้ามาสนับสนุนคุณหรืออะไรแบบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไพ่ก็บอกว่า สถานการณ์ที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ย เอ่อมันจะทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็ง นะขอให้คุณอดทนแล้วก็อย่าหมดหวังกับสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วนะเหมือนกับว่าคุณมาครึ่งทางแล้วอะ แล้วทีนี้พลังงานของไพ่ The Sun ไพ่สองเหรียญแล้วก็ไพ่ The Strength ก็หมายความว่าไพ่สองเหรียญเนี่ยก็อยากให้คุณแบ่งรับแบ่งสู้ไป แล้วก็ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ด้วยที่ว่า คุณ คิดที่กรณีบางคนน่ะที่คิดว่า คุณจะต้องทนอยู่ตรงนี้นะคุณก็จะต้องหาอะไรทำด้วยนะ อาจจะเป็น งานเหมือนกับว่าที่เป็นรายได้เสริมนะถ้าเกิดว่าคุณจะต้อง อยู่ตรงนี้เป็นแม่บ้านคุณจะต้องเรียนรู้ทำอะไรบางอย่างเหมือนกันที่ว่าให้ให้เป็นรายได้เข้ามาเพื่อให้คุณเนี่ยยืนได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็ทำให้คุณเนี่ย ยุ่งกับ อะไรบางอย่างที่มัน เอ่อให้ผลประโยชน์ให้ผลตอบแทนของคุณในวันข้างหน้า แทนที่คุณจะมาโฟกัสกับไอ้เรื่องเอ่อ เอ่อความทุกข์นะที่บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมกรณีว่าคุณยังจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้คุณจะต้องเอ่อดูแลลูกหรือว่า เอ่อคุณจะต้องพยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อไพ่ก็แนะนำให้คุณเนี่ย ควรหาอะไรทำหารายได้เสริมนะ แล้วในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าใครบางคนเนี่ย ที่ลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วไพ่ก็อยากให้คุณเนี่ยดำเนิน แล้วทำสิ่งนี้ต่อไปด้วยความอดทนมันจะต้องใช้เวลาจริงๆ แต่ว่าพลังงานของไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ The Strength อันนี้เนี่ยเป็นไพ่ในอนาคตเป็นไพ่ The Outcome ที่จะบ่งบอกคุณว่า ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆจนแม้จนทำให้คุณรู้สึกท้อนะ แต่ว่า ไพ่ The Sun เนี่ยก็บ่งบอกให้คุณรู้ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะแล้วก็ไพ่ The Strength เนี่ย เอ่อบอกให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณอดทนเนี่ยคุณจะไม่เสียเวลาเปล่า นะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆได้รับผลตอบแทนกลับมาในวันข้างหน้า ก็ขอให้คุณอดทนเพราะว่าไพ่สองใบนี้เนี่ย เป็นพลังงานที่ดีเลยนะเป็นไพ่ จากเบื้องบนเลยที่บ่งบอกให้รู้ว่าท่านเนี่ย ก็มองคุณอยู่นะท่านไม่ได้ทอดทิ้งคุณ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อไม่ว่าปัญหาอะไรที่คุณกำลังเกิดขึ้นในหรือว่ารับมืออยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าคุณมีไพ่สองใบอันนี้นะแล้วก็บวกกับไพ่ The Fool ด้วยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของในอนาคต อย่างที่ผู้จัดบอกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องธุรกิจการลงทุนของคุณหรือว่าการอดทนที่คุณจะต้องอยู่ในตรงตรงณจุดนี้เนี่ย มันก็จะมี ผลดีสำหรับคุณในวันข้างหน้าหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง อดทนรอ กับ ไพ่ The Sun เนี่ยกับโอกาสที่จะเข้ามาในวันข้างหน้าของคุณซึ่งคุณต้องอดทนอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งออกจากตรงจุดนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าธุรกิจการลงทุน เพราะว่าสิ่งที่ดีๆความช่วยเหลือก็จะมีเข้ามาในวันข้างหน้า ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะให้ ผลประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยช่วยให้คุณเนี่ยนำไปประกอบการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ และถ้าท่านผู้ใด สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหลังจากที่คุณได้ชมคลิปวิดีโอนั้นๆที่ผู้จัดได้ทำขึ้นมาเนี่ย ก็ให้คุณเนี่ย กดไปที่ปุ่ม Super Thanks นะแล้วคุณก็เลือกที่จะสนับสนุนผู้จัดแล้วแต่ศรัทธาผู้จัดจะไม่คิดค่าดูอะไรเพิ่มเติม นะ แล้ว สิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็ขอให้คุณอ่ะ กดคอมเมนต์เข้ามาแล้วเวลาคุณ กดปุ่ม Super Thanks เนี่ยมันก็จะโชว์ในคอมเมนต์ฉะนั้นผู้จัดก็จะรู้แหละว่าคุณได้บริจาคให้ผู้จัดแล้วก็คุณต้องการที่จะรู้คำถามอะไรเพิ่มเติมนะผู้จัดก็จะตอบให้กับคุณ ก็กราบขอบพระคุณเอาไว้ล่วงหน้า แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะ สนับสนุนรายการของผู้จัดเนี่ยก็แค่ช่วย กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันเพื่อเป็นความรู้ให้แก่กันอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้จัดไปในตัวก็ขอกราบขอบพระคุณเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ